สวัสดีครับ ชาตรีนาโน ครัวนัวในครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำ เมนู ต้ม ปลาร้าปลาดุกครับสำหรับส่วนผสมหลักๆนะครับ ก็จะมีปลาดุกครับ ปลาร้าแล้วก็ เครื่องต้มยำครับ ก็จะมีข่าตะไคร้บุ ใบมะกรูดฉีก หอมแดง บุ กระชายบุ หั่นท่อนนะครับ แล้วก็พริก สำหรับส่วนผสมอื่นๆนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เราก็จะไปเริ่มกันเลยครับ ผมก็ใส่น้ำนะครับ ลงไปในกระทะ จากนั้นเมื่อน้ำของเราเดือดเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะใส่นะครับ เครื่อง ต้มต่างๆครับลงไปนะครับ นั่นก็เป็น โอเค ตะไคร้บุ แล้วก็หั่นครับ แล้วก็ กระชายบุ แล้วก็หั่น แล้วก็ ข่าซอย เออข่า ข่า ข่าหั่นแว่นครับ แล้วก็หอมแดงบุ แล้วก็ อ่า ใบมะกรูด แล้วก็พริกครับ จากนั้นนะครับ ตามด้วย ปลาดุกครับ ปลาดุกนี้คือผมทำการล้างน้ำเกลือแล้วนะครับ ประมาณสามรอบ อ่า โอเค ต้มไปนะครับ ไม่ต้องคนนะครับ เดี๋ยวมันจะคาว รอไปประมาณ สัก ห้าถึงสิบ นาที หรือจนกว่าปลาดุกของเราอะครับ มันจะสุก ขณะที่เราต้มปลาดุกของเราไป แล้วก็ช้อนฟองออกด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะคาว อ่า เมื่อปลาดุกของเราน่าจะสุกแล้ว เราก็เติมครับ น้ำปลาร้าลงไป อ่า ตามชอบนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ ใส่ผงปรุงรสครับ ผงชูรสครับ ชิมนิดนึง อืม รสชาติได้มากครับ เติมเกลือครับลงไปนิดหน่อย ให้มันนัว มากยิ่งขึ้นครับ จากนั้นนะครับก็ต้มไป จนกว่าปลาดุกของเรา จะเปื่อยครับ โอเค ก็ช้อนฟองออกครับ เราก็ถ้าเราต้องการอยากรู้ว่าปลาดุกของเรา เปื่อยดีไหมนะครับแล้วก็ ชิมปลาดุกก่อนนิดนึงเนาะ โอเค ชิมรสชาติด้วยก็ได้นะครับ ไม่พอก็ปรุงเพิ่มครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และก็กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ